แต่ต้องให้ต่ำดำมั้ง
อืม
บัวอ่ะไม่ต้องกลัวไอ้นั้นนะ
ได้ควายปลีนะ
เออล่วงล่วงล่วงหมาจังหวะ
อืม
ผมไปเร็ววันนั้นไม่ได้ไม่ไม่พบแก
อืม ลูกบ้าวมาเตียวแกตา มาเลยนี่ก็ท่องแต่เล็กตรงนี้
อืมอืมอืม
อันนี้เป็นโล่โล่วัวโล่ควายทำไมก่อน
อืมโลกควายโลกควาย อันนี้ก็เดี๋ยวโลกหมายป้อย
อืม บ้าไปยิบยิบอันนู้นมาสิลูกไปยิบอันนู้นมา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 แกตา
อะไรนะ
นั่นเอามายิบทีอันหนึ่งทีละอันนะ ดูดีๆนะลูก
หืมหนัก
อ่า นี่เป็นล่อรางนะตั้งเอาบอตั้งเอาบออ่าตั้งเอาบอนี่
โลกล่าง
เกือบลังนักไป
ลูก นี่ล่อราง นะครับล่อราง มันก็อาล่วงนี่ นะครับ ใครที่ว่า <coughs> อ่าทนใจหรือว่า
อืมมามามาชมได้
มาชมได้นะครับที่บ้านอาลวงนี่นะ นะครับนี่โลรางเตเล็กนะครับกล้องเตเล็กปีเลยนี่ อ่านะครับ นี่เป็นโลโลทำรับแต่ว่าใช้ไว้ให้กับ
ก็ ให้วัว
อ่าติดติดตามวัวหรือควายที่ว่าเดินหากินเดี๋ยวตั้งแต่ไม่ได้ยินเสียง นะครับ
นั่นใบบัว
<coughs> จะได้รู้ตำแหน่งของควายว่าควายอยู่น้อยได้ไหมนะครับ ครับอ่านะ มันแบบสมัยนี่โลราง อันนี้โลโลไม้นุ่นนะครับมีโลไม้นุ่นอันนู้นโลไม้เป้ย
เอาอย่าโลกไม้
โลไม้กันนะ
อืม
ใบคงใบบัวใบบัวเลย
<laughs> มันใบบกใบบัวเลยลูกนะ
มันได้ยินเสียงอ่ะหมูป้า
นี่นะครับ ของอา มีมาร์กนะครับอันนี้อันนี้อันนี้คือเข้าเข้าเข้าควายจริงใช่ไหม
ครับ
เข้าควายจริงแต่ว่าอันนั้นปั้นมันนะ
ปัน
อืมนะครับข้างในก็มีนะเข้าควายถ้วยๆ ก็ไม่กดนี่เข้าไอ้เขาว่าเข้าควายยิงยาวยิงถ้วยนี่มันมันมัน มันก็มีของหลักษาเลยนะ
อืม
เป็นบางตัวแต่ว่าในนั่งกล้องอะไรนะอ่าบางละ
โยย่องนู่นเลยนะ
บางละจันนั่นอู้
นี่อย่างว่านี่
ยาว กับยาวมานั่นแต่นั่นก็นั่นก็ยาวขวาแล้วนะ มันไปต้องเม็ด อ่านั่นนะ